สวัสดีนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาดูขนมกันนะคะว่าขนมหนูมีเท่าไหร่ วันนี้หนูจะมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ ที่อยู่อนุบาลค่ะ นับเลขจำนวนของขนมค่ะ
นี่ไง มีตั้งเยอะ
ขนมปังมีกี่ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ลูกอมมีกี่ชิ้น ปีโป้มีกี่ชิ้น แล้วก็ยังแถมมีอีกนะคะ
แม่ อยากกิน
<laughs> แล้วก็ นี่นะคะ ปีโป้ของจริงค่ะ
สีเขียว สีเขียวดูเข้มมากเลย
<laughs> นี่นะคะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์มากๆนะคะ
จะได้
หนูจะให้ปีโป้ไปเลยค่ะ
แต่ว่า
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ
จะให้ของ และจะได้ของ VP
โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานับขนมกันนะคะ ขนม ลูกอมเลมอนไลม์มีกี่อันหนึ่ง ทุกคนช่วยนับนะคะ หนึ่ง สอง
หน่อย
สาม สี่ มีกี่อันคะ เก่งมากเลยค่ะ สี่อันค่ะ
ไม่เกี่ยว
นี่นะคะ วันนี้เราไม่ได้จะมาทำแค่นี้นะคะ วันนี้เราจะมา
ไม่สามสี่ เอาจารย์มาใส่แล้วนั่งจาน
สอน
แก
ว่าถ้าใครบางคนชอบยูนิคอร์นนะคะ แล้วเขียนยูนิคอร์นไม่ได้เดี๋ยวหนูสอนนะคะ นี่นะคะ อุ้ย <laughs> อ่านกลับหัว ทุกคนจะเห็นมันสลับไปทางนี้นะคะ ที่จริงแล้วหนูเขียนไปทางนี้ แต่ว่าหนูจะอ่านให้ฟังนะคะใครชอบ ถ้าใครมีอย่างเงี้ย
แบบนี้มันก็
ทำอย่างนี้ได้นะคะ
จะเหลือ
มันไม่เอานางเนี่ย นี่นะคะ มันเขียนว่า unicorn N U N I U N I C O R N อ่านว่า unicorn นะคะ ถ้าใครอยากดัดแปลงเป็นสมุดแล้วมีสมุดเป็นรูปภาพยูนิคอร์นอย่างนี้นะคะ เขียนว่า U N I C O R N B O B O O K อ่านว่ายูนิคอร์น เก่งมากค่ะ unicorn book เราจะกินปีโป้
อันนี้คือลูกอมวีพีแต่ว่าต้องเอามาใส่นี่
นี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนมีขนมตามหนูอ่ะ จะสามารถ นับได้เหมือนหนูนะคะ แต่ว่าเธอต้องเตรียมเหมือนหนูนะคะ หนูมีขนมปังที่จริงแล้วหนูมีขนมปังอันนี้มันประกอบเป็นหนึ่งชิ้นค่ะ แต่ว่า น้องไปจับมันอยู่ดีก็เป๊กหักออกเลยค่ะ
แต่ละวุ้นปุ้น
หนูชื่อน้องไอด้านะคะ น้องชื่อน้องเวสป้านะคะ น้องหนูค่ะ น้องอยู่อ.2ส่วนหนูอยู่ป.2นะคะ น้องอ่ะ จะแกะปีโป้ให้เราดู ว่าปีโป้อันไหนอร่อย หนูก็ดีใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่า
ก็ยังไม่ได้กินปีโป้ค่ะอยากกิน โอ้
แต่ว่าห้ามกินปีโป้ แต่กิน
ถ้าใครอยากกินอ่ะ เลือก
ถ้าใครอยากกินให้กดวีโอออกจะกินได้
นี่นะคะ
หักมาก ถ้าอันไหนหัก
น้ำน้ำ